สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดี ทุกท่านนะครับที่ชอบในการปลูกต้นไม้นะครับ คลิปนี้นะครับทักทายกัน ช่วงฝนตกนะครับพายุเข้านะครับ เนี่ยก็พาท่านมาดูต้นเงาะนะครับ ต้นเงาะอายุต่างกันนะครับหลายปีนะครับมีทั้ง1ปี แล้วก็3ปีกว่านะครับอันนี้ต้นอายุ1ปีกว่านะครับ1ปีกว่าเนี่ยสูงท่วมหัวนะครับ เนี่ยผมก็ทำการตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะครับให้กิ่งเขาออกเป็น3กิ่งใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่ครับในการตัดยอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ปีหน้าก็จะทำให้ติดผลนะครับ แล้วก็ นี่ครับก็จะมีต้นส้มเขียวหวานนะครับ ภาพอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับอันนี้เป็นต้นอายุ3ปีกว่านะครับ ต้นนี้ ติดผลแล้วนะครับปีที่แล้วนะครับนี่ครับสูงท่วมหัวเลยนะครับกิ่งให้เขาออกไปด้านข้างแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้เก็บผลผลิตง่ายนะครับ ในช่วงเก็บผลผลิตเสร็จก็จะแต่งกิ่ง นะครับให้เขาโล่งนะครับ นี่ครับแบบนี้เขาจะติดผลง่ายนะครับนี่ครับออกไปด้านข้างอย่างเดียว นะครับวันนี้ต้น3ปีกว่านะครับ แล้วก็มาต้นนี้นะครับต้นนี้อายุ2ปีนะครับนี่ครับ2ปี นะครับปลูกไม่พร้อมกันนะครับปลูกไปเรื่อยๆนะครับนี่ต้น2ปี นะครับ2ปีก็จะ แตกทรงพุ่มออกด้านข้างเหมือนกันนะครับ คือผมจะเน้นต้นที่ออกด้านข้างนะครับเพื่อที่จะ ได้เก็บผลผลิตง่ายนะครับ นี่ครับก็ถ่ายภาพอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ตัดหญ้าเสร็จก็ใช้หญ้าคลุมนะครับ ใช้หญ้าคลุมบริเวณโคนต้นนะครับแล้วก็เปิด ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับนี่ครับต้นอายุ2ปีนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาติดแล้วนะครับ2ปีถึง3ปีเนี่ยเขาจะพุ่งเลยนะครับต้นเงาะเขาจะขยายเร็วมาก นะครับถ้าล้างเขาก็จะล้างอยู่ช่วงปีแรกนะครับ นี่ครับก็จะ โตไวแบบนี้นะครับก็ถือโอกาสพาทุกท่านชมสวนนะครับ นี่ครับ ก็จะปลูกไว้2ที่นะครับไว้ที่สกลกับที่อุดรนะครับ ที่อุดรเนี่ยจะเป็นการทดสอบในการปลูกต้นเงาะนะครับ เพราะว่าในโซนบริเวณเนี้ยนะครับยังไม่มีต้นเงาะปลูกนะครับ ก็เลยเอามาทดสอบปลูกดูนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นต้นส้มโอนะครับพันธุ์ทองดีนะครับ ส้มโอพันธุ์หวานนะครับ แล้วก็มีต้นเชอรี่หวานญี่ปุ่นนะครับพันธุ์ มานัวนะครับ ต้นนี้จะเป็นรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับอร่อยมากนะครับ ในช่วงนี้กำลังติดผลเล็กนะครับอีกสักหน่อยก็จะ ติดลูกนะครับแล้วก็ต้นนี้เป็นต้นลิ้นจี่นะครับอายุ6ปีนะครับ กำลัง ใบแก่นะครับเพื่อที่จะแทงยอดในช่วงปลายปีนี้นะครับ ต้นลิ้นจี่ที่สวนก็มีอยู่ประมาณ8ต้นนะครับประมาณ8ต้นนะครับ ก็จะปลูกเงาะปลูกลิ้นจี่นะครับปลูกส้มเขียวหวาน นะครับสลับกันไปนะครับนี่ฮะกำลัง แทงยอดอ่อนนะครับ บางต้นนะครับก็จะออกปีเว้นปีนะครับแต่ที่สวนเนี่ยก็จะออกเกือบทุกปีนะครับ แต่บางปีเนี่ยอาจจะออกน้อยนะครับบางปีออกมากนะครับขึ้นอยู่กับ การให้น้ำนะครับกับสภาพอากาศด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็อีกโซนหนึ่งนะครับก็เป็นต้นละมุดนะครับสลับกับต้นเงาะนะครับ นี่ครับมันไม่ได้แต่งกิ่งครับก็เลยสูงแบบ ฉิวแบบนี้นะครับละมุด นะครับละมุดใหญ่นะครับก็สวยมาเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับตัดหญ้าเสร็จก็ถือโอกาส ใช้ หญ้านะครับคุมบริเวณโคนต้นนะครับพร้อมกับ เดินระบบน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ ต้นเนี่ยนะครับมีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับในช่วงที่ จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับฝนรอบนี้น่าจะเป็น ฝนครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าดูลักษณะแล้วนะครับฝนรอบนี้ เปลี่ยนทิศนะครับฝนเปลี่ยนทิศนะครับ นี่ฮะก็ หลายท่านเป็นอย่างไรนะครับสำหรับต้นเงาะต้นใหญ่นะครับก็ช่วงนี้นะครับให้ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอนะครับ ได้เลยนะครับในช่วงประมาณสักกันยา โทษครับพฤศจิกานะครับ ก็เปลี่ยนสูตรปุ๋ยให้เป็น เร่งดอกแทนนะครับ นี่ครับก็จะมีต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ต้นก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะปีนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอม ต้นขนุนนะครับหลายสายพันธุ์นะครับปลูก นะครับเพื่อที่จะ เอาไว้ศึกษาแล้วก็ ทดสอบนะครับว่าสายพันธุ์ไหนที่เหมาะกับพื้นที่นะครับ นี่ฮะก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่าน ดูนะครับในช่วงที่ เนี่ยฝนเพิ่งตกไปนะครับเนี่ยฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่นะครับ ก็ฝนอาจจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับต้นมะพร้าวก็อายุ1ปี นะครับ1ปีกว่าๆนะครับมัน จะล้างอยู่นะครับเพราะว่าดินข้างล่างเนี่ย นะครับค่อนข้างที่จะ ไม่อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับก็เพิ่งมาปรับสภาพดินนะครับนี่ต้นขนุน ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปครับ ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศสวนเฉยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ